ค่ะมาทำคลิปใหม่อีกรอบนึงนะคะ เพราะว่า อ่า คลิป คลิปนี้แหละ <laughs> ที่ลงครั้งที่แล้วมันมีปัญหานิดหน่อยนะคะ ก็เลย ต้องลบแล้วก็มา มาทำใหม่ลองดูนะคะ ก็กลับบ้านเมื่อวานนี้นะคะช่วงเลิกงาน
กินด้วยกันนะลูกกินด้วยกันนะ
กลับมาย้อนมาเส้นเก่า
ตัวเล็กกินเหรอยาย
เส้นที่ไปเมื่อเช้าค่ะ กลับมาให้อาหารเด็กจร เพราะว่าเมื่อเช้าไม่เห็นเขาก็เลยมาช่วงเลิกเรียน ส่วนทางนู้น เด็กทางนู้นที่ว่าเด็กจรที่อยู่ ทางหมู่บ้านเก่าที่ใกล้ๆบ้านน้องแจนน่ะ จะมีน้องพลอยนะคะ น้องพลอยเอาไปให้นะคะ น้องพลอย อ่า ที่เลี้ยงแมวเยอะๆนะคะ ก็ บางทีก็แม่เขาเอาไป บางทีก็น้าเขาเอาไปให้อย่างเงี้ยค่ะ แม่นุกก็ดีใจนะคะที่ อันนี้เดี๋ยวพูด บรรยากาศที่บ้านก่อนนะคะ มาถึงบ้านก็เป็นประมาณนี้นะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ นี่เป็นรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าที่ซ่อมไม่ได้แล้วนะคะ ก็ทุกวันนี้ก็ใช้คันใหม่ที่แม่นาซื้อให้ค่ะ กราบขอบพระคุณแม่เสมอมานะคะ ที่เมตตานุกหลายอย่างเลยค่ะ กับเด็กๆค่ะ กลับมาบ้านก็รกประมาณนี้ค่ะ นกคาบมาก็ <laughs> เหนื่อยเพิ่มค่ะ เหนื่อยเพิ่ม นั่นแหละค่ะ แม่นุกก็จะเล่าว่า น้องพลอยเอาไปให้นะคะ น้องพลอยเอาไปให้ ก็ดีใจที่เขา เราไม่ได้บอกนะคะ เราไม่ได้บอกแต่ว่า เขาก็มีเป็นคนขี้สงสารทางครอบครัวเขาค่ะ หมาแมวจรหมาแมวหลงมาเขาก็เลี้ยงไว้อย่างเงี้ยค่ะ ว่าถ้ามีเงินก็อยากจะซื้อข้าวสารไปให้เขาอยู่ ข้าวสารที่ว่าเขาลดราคาค่ะ นั่นแหละ ก็เขาต้มไปให้หมา เดี๋ยวนุกมีคลิปให้ดูด้วยนะคะ น้องพลอยเขาส่งมาให้ดูว่าเขาไปให้อาหารเด็กๆ กลุ่มนี้มานะคะ กลุ่มที่แม่นุกให้อยู่เป็นประจำค่ะ ก็หลานเขาเป็นคนถ่ายคลิปนะคะ หลานตัวน้อยๆยังเรียน ยังเรียนชั้นปหนึ่งอยู่ <laughs> เลยถ่ายแบบ ถ่ายเป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะ ก็เขาถ่ายไม่เป็นเนาะ เขาไม่รู้ว่าเราจะเอามา ลงคลิปให้ชมเนาะ เนี่ยแหละค่ะ เขาต้มข้าวมานะคะ อาหารเม็ดก็มีอยู่นะคะ แต่ว่า เวลานุก อ่า ถ้ามีนุกอยากซื้อไปให้เขาอยู่ มันสิบกิโลสองร้อยสี่บาทเอง ก็ ไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายคลิปเยอะนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปเยอะ ก็เลยเอาภาพรวมๆมาให้ชมนะคะ มันมีหลายภาพที่แม่นุกเก็บไว้นะคะ บางทีจะลบก็เสียดายนะคะ ก็ ก็จมูกชมพู เจ้าทับทิมนะคะ พูดถึงแม่ดาวเนาะ แม่ดาวอ่ะ ไม่รู้ว่ายังไงแม่ดาวก็ ก็หยุดร้องไม่ทันวันเสาร์ เพราะว่าแม่ดาวร้องหนัก ร้องหนักขึ้นหนักขึ้น ไม่ ไม่มีวี่แววว่าจะเบาลงเลย นุกเอาแม่ดาวมาไว้ในบ้านกลางคืน แต่กลางวันนุกเอาออกไปไว้ข้างนอก กรงที่แยกไว้กรงเก่าของแม่ไฝ เพราะว่า เพราะว่ากลางคืนเขารบกวน อ่า บ้านไม้ที่นอนอยู่ฝั่งทางเขาเลย แม่นุกก็ เกรงใจเขานะ ยิ่งเขาไม่พูดเราก็ต้องมีความเกรงใจอยู่แล้วนะคะ เขาไม่พูด เขาถามแค่ว่าแมวเป็นอะไรถึงร้องจังอะไรเงี้ย อ่า แค่นี้เราก็รู้แล้ว เราก็เกรงใจเขามากนะ กลางวัน กลางวันบางทีมัน เขาก็ ก็ร้องดังเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ อ่า น่าจะไม่ ไม่ ไม่หนักเท่ากลางคืน ถ้ากลางคืนนี่ร้องนี่เขาก็จะไม่ได้พักผ่อนเนาะ มันก็จะนอนไม่หลับ เพราะว่าแมวร้องดังอะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าค่าทำหมันน่ะอยู่กับนุกเรียบร้อย นุกก็เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ยังไงเขาต้องได้ทำหมันนะคะ ไม่ทำไม่ได้ ยุ่ง ยุ่งแน่ๆนะคะ ก็ให้เขา ให้เขาหยุดร้องดีๆก่อนนะคะ นุกก็จะได้พาเขาไปทำ เขาอาจจะเป็น แมวแต่ละตัวอาจจะร้อง อาจจะร้องนาน ร้องไม่นานอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่าง อย่างแม่ดำอะ ที่เคย ที่เคยร้องอะ ก็เกือบสองอาทิตย์เหมือนกันนะคะ แม่ดำถึงได้ทำหมันนะคะ ลูกๆที่จากไปนะคะ นุกเก็บภาพเอาไว้นะคะ มี มีแม่ไฝ น้องขวัญถุง แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ คิดถึงนะคะ คิดถึง คิดถึงแต่ว่าก็เราต้องคิดว่าเขาอะหมดเศษกรรมในชาตินี้แล้ว แล้วก็เขาอาจจะไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ดีกว่าที่ แม่นุกอาจจะจากเขาไปก่อน เขาจากแม่นุกไปก่อนแบบนี้ แม่นุกก็ เขาก็ เขา เขาก็ไม่ต้องมาใช้ชีวิตให้ลำบาก ถึงจะ ถึงจะมีที่อยู่ที่กิน แต่ว่า อ่า สุดท้ายแล้ว ทุกชีวิตก็ต้องมี อ่า เกิดแก่เจ็บตายนะคะ แม่นุกก็ภาวนาให้แม่นุกอะ อยู่ดูแลพวกเขาจน จนวาระสุดท้ายของพวกเขาอะค่ะ อย่าเพิ่งให้แม่นุกไปก่อนเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก็เป็นความคิดของแม่นุกอะเนาะ อืม มันต้องคิดอยู่แล้ว เพราะว่าเราเลี้ยงแมวเยอะ ห้าสิบกว่านะคะ ห้าสิบกว่าตัวนะคะ ที่ดูแลอยู่ เพราะว่าก็คิดทุกวันว่าถ้าไม่มีแม่ พวกหนูจะเป็นยังไง แม่นุกเลยรวมๆคลิปมาให้ชมนะคะ มัน อ่า คลิปเดียวกันนี่แหละ <laughs> ลงไปตอนช่วงประมาณ บ่ายหรือเปล่า บ่ายโมง แล้วคลิปมันมีปัญหานะคะ เขาแจ้งมาว่ามันมี เนื้อหามีลิขสิทธิ์ก็เลย ก็เลยมาทำใหม่นะคะ แล้ว Wi-Fi ที่โรงเรียนก็ใช้ไม่ได้ด้วย แม่นุกก็เลยเสียเวลามาก จะ จะทำอะไรก็ไม่ได้ทันใจ เน็ตมือถือมัน มันไม่โอเคนะคะ มันจะหมุน หมุน หมุน <laughs> มันไม่โอเคนะคะ แม่นุกก็เลยต้องรอกลับมาบ้าน แล้วก็มาพูดคุยนะคะ ทักทายพูดคุยส่งข่าวว่า ว่าอะไรยังไงนะคะ ก็พระภาพที่เก็บเก็บไว้ปีที่แล้วมาให้ชมนะคะ ว่าใครอะไรอย่างไรน่ารักไหมอย่างนี้นะคะ คลิปนี้ก็ยาวเหมือนกัน นุกก็อยากทำคลิปยาวๆเป็นชั่วโมงนะคะ อยากทำเหมือนกันนะ แต่ว่าโอ้มันต้องมีเวลาจริงๆ ทำคลิปยาวเป็นชั่วโมง นุกก็อยากทำเหมือนกัน นุกไม่เคยทำเลย เขาว่าลองทำดูก็ดี <laughs> เพราะว่าบางท่านอาจจะดูผ่าน เอ่อ สมาร์ททีวีเหรอ แล้ว เอ่อ มันแบบว่า ก็คือคนเหมือนคนดูหนังดูละครปกติ แล้วก็ ก็จะเปิดทิ้งไว้ บางทีก็ไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย โอ้โห มีโฆษณาเข้าอย่างเยอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อยาก อยากทำเหมือนกันนะคะ แล้วก็อยากจะมีรายได้หลายๆช่องทางจาก อ่า จาก อ่า แพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็อยากทำอยู่เหมือนกัน ก็แสวงหาอยากมีรายได้หลายๆทาง อยาก อยากยืนด้วยตัวเองได้ ดูแลลูกๆได้ จะได้ไม่ต้องรบกวนพ่อพ่อแม่นะคะ ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องแบบจะทำได้ง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็พย- พยายามศึกษาอยู่ว่าอีก อีกรายได้อีกช่องทางนึง อย่างเขาทำทำกันนะคะ ที่มันไม่ใช่ใน YouTube นี่แหละ อุ๊ย ดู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 น้องตุ๊กตา ตุ๊กตาเดี๋ยวนี้เขาก็ แม่ก็เอาเขาออกมาเดินทุกวันนะคะ ออกมาเล่นทุกวันนั่นแหละ เพราะว่าสงสารเขา เขาอยู่แต่ในกรงนะ แม่ก็ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ละเลยเขานะ เอาเขาออกมาบางทีเอาเขาออกมาเดินเล่นกลางคืน สิบนาที ยี่สิบนาที ไม่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่ากลางคืนมันมืดก็ไม่อยากถ่ายนะคะ ไม่อยากถ่ายคลิป ก็ให้เขาผ่อนคลายเสร็จแล้วก็เอาเขาเข้ากรงเงี้ยค่ะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงอีกนะคะ แม่นุกไม่รู้เลยว่า <laughs> จะโดนอีกไหมนะคะ ถ้าโดนอีกก็คงจะไม่ ไม่ทำแล้วคืนนี้ <laughs> เพราะว่าพรุ่งนี้จะจัดงานวันเด็กที่โรงเรียนก็ต้องไปแต่เช้า ไปแต่เช้าเลยนะคะ ก็เลยทำคลิปตอนนี้ ก็คลิปนี้ก็อย่าขออย่ามีปัญหาเลย วันนี้เขาก็มาส่งน้ำด้วยนะคะ เขาก็มาส่งน้ำให้ด้วย ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตา อ่า สนับสนุนเด็กๆมานะคะ ไม่ว่าจะช่องทางไหนนะคะ ขอบพระคุณ Super Thanks นะคะ พี่นุชให้บ่อยมากค่ะ เอ่อ ที่พี่นุชแนะนำนุชก็ยังไม่ได้มีเวลาไปทำเลยวันนี้ วันนี้ก็อยู่โรงเรียนก็คือยุ่งค่ะ ยุ่ง ยังไม่ได้ทำเลย ไม่มีที่ปรึกษา ยังไม่ได้ทำเลย บางทีทำตามที่พี่นุชแนะนำ แต่ว่า อ่า มันไม่ขึ้นอย่างที่พี่เขาแนะนำอะ แล้วเรากดไปตรงนู้นตรงนี้แล้วมันไม่ขึ้นให้ เราก็ไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยต้องอาศัยคนที่เขา อ่า เก่งๆหน่อยค่ะ ให้เขาช่วยค่ะ ที่เขามีโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แม่คำแก้วนะคะ นี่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 น้องตุ๊กตา เจ้าส้ม เมตตา เด็กๆทุกชีวิตก็ทำหมันกันหมดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือ เหลือตุ๊กตา แล้วก็ทับทิม แล้วก็แม่ดาว เป็นไปได้ก็อยากเอาเจ้าส้มไปทำหมันเหมือนกันนะคะ เจ้าส้มตัวผู้ แล้วก็เจ้าชาลีก็ตัวผู้ก็ยังไม่ได้ทำ เหลืออีกประมาณ สาม สี่ ห้า ชีวิตที่ต้องทำหมันนะคะ ที่ต้องทำหมัน คลิปนี้ก็สรุปแล้วก็รวมๆภาพเด็กๆมาให้ชมนะคะ บางทีก็เปิดดูคนเดียวใน ในมือถือของตัวเองนะคะ มือถือที่แม่นาซื้อให้นี่ แม่นา อ่า คือ iPhone นี่มันจะทำคลิปสวยนะคะ แล้วก็ระบบเสียงเขาจะดี เวลาเราพูด พูดเบาๆมันก็เหมือนดังมากแล้ว ต้องเบรกๆไว้ด้วยซ้ำไปนะ ไม่ต้องใช้ไมค์เลย ก็คลิปนี้นะคะ ก็ อ่า ขออย่าได้มีปัญหาเลย <laughs> ขี้เกียจทำใหม่แล้ว เวลาก็ไม่ค่อยจะมีนะคะ ก็เลยเอาคลิปมาให้ชมนะคะ เมตตาอาหารและทรายแมวเด็กๆ ตามที่อยู่ที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะ เด็กๆต้องกินต้องใช้ทุกวันนะคะ แม่นุกกราบขอบพระคุณและขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าด้วยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆนะคะ ทุกช่องทางนะคะ เขามาส่งน้ำพอดีนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ที่สนับสนุนนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่นุชก็ขอตัวก่อนนะคะ จะรีบพักผ่อนแล้วก็พรุ่งนี้ตื่นไปทำงานแต่เช้านะคะ ขอบพระคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาเด็กๆนะคะ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกการรับชมรับฟังขอบคุณและสวัสดีค่ะ